สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ วันนี้ทางด้าน ดร.เสรีวงษ์มณฑา ได้มีการเขียนข้อความบน Facebook กระตุ้นเตือนไปยังรัฐบาลและก็ผู้ที่มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายเนี่ยนะครับ กรณีที่ปล่อยปละละเลย ให้คนกลุ่มหนึ่งนั้นเนี่ยออกมาโพสต์ข้อความ เหยียบย่ำหัวใจคนไทยที่รักและก็เคารพในสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างต่อเนื่อง อาจารย์นั้นก็ฝากเตือนไปยังรัฐบาลว่าอย่าปล่อยให้สถาบันนั้นกลายเป็นตำบลกระสุนตก เพราะสักวันหนึ่งเนี่ยประชาชนคนที่เขามีความจงรักภักดีนั้นเขาจะไม่ทนต่อพฤติกรรมเหล่านี้ และรัฐบาลนั่นแหละนะครับ จะเป็นผู้ที่ตกอยู่ในความเสี่ยง เพราะว่าเขาจะออกมาไล่รัฐบาลกัน ล่าสุดวันนี้ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหลังการประชุมครับ คุณพุทธิพงษ์ปุณณกันต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดิจิทัล เศรษฐกิจและสังคมเนี่ยนะครับ ได้ ออกมาพูด ถึงกรณีของ เพนกวินชีวรักษ์ แล้วก็ ทางด้านรุ้งปนัสยา นะครับ กรณีที่ทั้งสองคนนั้นเนี่ยนะครับ ถูกเจ้าหน้าที่ ดำเนินคดีกรณีที่นำเข้าข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับการ โพสต์หมิ่นสถาบันนี่แหละ ล่าสุดนั้นเนี่ยก็บอกว่านายกรัฐมนตรีได้กำชับกำชาให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างน้อย4หน่วยงานด้วยกัน ดำเนินการในการที่จะติดตามแล้วเอาจริงเอาจังกับคดีความเหล่านี้ คุณพุทธิพงศ์บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็มีขีดเส้นตายไว้ให้ทางด้านเพนกวินพริชชีวรักษ์กับรุ้งปนัสยาเนี่ยก็คือทั้งคู่นั้นจะ ทำสำนวนให้การเนี่ยนะครับเป็นลายลักษณ์อักษรให้กับทางด้าน กองบังคับการ ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบก.ปอท.แต่ว่าจนถึงวันนี้เนี่ยยังไม่ได้ดำเนินการก็มีการขีดเส้นตายเอาไว้ว่า ถึงวันที่ 14 มกราคม 2564 หรืออีก 2 วันหลังจากนี้ถ้าทั้งคู่ยังไม่ดำเนินการนั้นก็ถือว่าสละสิทธิ์ เจ้าหน้าที่ก็จะต้องดำเนินการ ส่งสำนวนการสอบสวนทั้งหมดเนี่ยนะครับ ไปให้กับทางด้านอัยการเพื่อดำเนินคดีกันต่อไป นี่เป็นสิ่งที่คุณพุทธิพงศ์ปุณณกันต์นั้นได้ ชี้แจงกับสื่อมวลชนหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ แล้วก็ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะครับว่า ทางด้านกระทรวง DES นั้นไม่ได้นิ่งนอนใจได้มีการดำเนินการจัดการ ไปยังทางด้านแพลตฟอร์ม ออนไลน์ของต่างประเทศที่เข้ามาให้บริการในประเทศไทย เพื่อปิดกั้นข้อมูลที่ไม่เหมาะสมและดำเนินการกับข้อมูลที่ไม่เหมาะสมอย่างต่อเนื่อง แล้วก็กำชับกำชาอย่างน้อยเนี่ยนะครับ4หน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบกับเรื่องราวเหล่านี้ ให้ดำเนินการจัดการติดตามคดีความต่างๆอย่างจริงจังอย่างต่อเนื่องก็ต้องดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าบนโลกออนไลน์ทุกวันนี้เราก็จะเห็นนะครับ ว่าบุคคลต่างๆหลายคนนั้นไม่ได้เกรงกลัวข้อกฎหมายแต่อย่างใดยังคงดำเนินการในการโพสต์หมิ่นต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่เคารพรักของพี่น้องประชาชนแต่ว่าเมื่อนายกรัฐมนตรีนั้นออกมากำชับกำชาเรื่องนี้ด้วยตัวเองและทางด้านคุณพุทธิพงษ์ปุณกันออกมา เร่งนะครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการให้แล้วเสร็จเนี่ยนะครับและเอาจริงเอาจังกับเรื่องดังกล่าวก็ต้องดูนะครับว่าหลังจากนี้ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบกับเรื่องเหล่านี้จะดำเนินการอย่างที่นายกสั่งการอย่างที่คุณพุทธิพงษ์นั้นได้กำชับกำชาไปอีกชั้นหนึ่งหรือไม่อย่างไรก็หวังว่า เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยนะครับข้อมูลที่มันอยู่บนระบบออนไลน์ที่มันทำร้ายจิตใจของพี่น้องคนไทยที่เคารพรักสถาบันนั้นมันจะหมดไปมันคงจะไม่เกลื่อนกลาดเหมือนในเช่นทุกวันนี้ครับ